สวัสดีครับ ก็อันนี้เป็นตัวอย่างของโปรดีเลย์15 วินะครับ โพสภาพทีละ10 ภาพนะครับผม ก็จะทำโดย HOMEDIG นะครับ ก็นี่คือตัวอย่างเบื้องต้นนะครับ ถ้าสำหรับใครอยากจะสั่งอยากจะ อะไรนะ มีโปรแกรมนะครับ อยากจะรู้วิธีใช้นะครับ ค่าโปรแกรมแล้วก็ค่าสอนนะครับ ทั้งหมดนะครับ TrueMoney อยู่ที่ 300 TrueMoney นะครับ แล้วก็ราคาโอนอยู่ที่ 250 บาทโอนนะครับ นี่คือตัวอย่างคร่าวๆนะครับผม สำหรับใครที่สนใจนะครับ เข้ามาที่ www.home-dig.com นะครับผม ติดต่อหัวส้มหน้าบอร์ดเลยนะครับ เรียกหัวส้ม dev นะครับผม dev HOMEDIG นะ นี่คือโปรแกรมคร่าวๆนะครับ อันนี้เป็นวิธีใช้แบบฉบับแก้ไขนะครับผมไม่โดนแบนนะครับ ไม่โดนแบน 100% นะครับผมสามารถใช้งานได้กับ ทั้งคอมบ้านแล้วก็ VPS นะครับ ก็คือนี้คือทดลองทุกอย่างแล้วนะครับ ก็เรามารอดูก่อนว่าจะโพสต์ภาพทีละ10จริงไหม นะครับ ภาพในคลังนะครับลืมบอกว่าภาพในคลังนี่สามารถเก็บสูงสุดได้ 45 ภาพถึง 50 ภาพนะครับผมสามารถขุดต่อเนื่องกันได้เลยนะครับ ย้ำว่าเข้ามาหน้าบอร์ดนะครับ เข้ามาหน้าบอร์ด HOMEDIG นะครับ ให้ติดต่อที่หัวส้มเลยนะครับผมราคา TrueMoney ที่อยู่ที่ 300 TrueMoney นะครับ ราคาเงินโอนนะครับอยู่ที่ 250 บาทนะครับ เนี่ยครับโพสต์ทีละ10เลยนะครับ ก็ขอจบการนำเสนอตัวอย่างคร่าวๆเพียงแค่นี้นะครับผมHOMEDIG สวัสดีครับ